คนละครึ่งพลัสลงทะเบียนวันไหน กี่โมง ต้องใช้สิทธิ์ภายในกี่วันเช็คคำตอบได้ที่นี่ เปิดลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสผ่านแอปเป๋าตังเริ่มวันไหนกี่โมงบัตรคนจนสมัครคนละครึ่ง 2568 ได้ไหม ได้สิทธิ์แล้ว ต้องใช้ภายในกี่วัน ในวันที่ 20-26 ตุลาคม 68 กระทรวงการคลังเปิดให้ประชาชน ลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสผ่านแอปเป๋าตังเพื่อรับเงิน 2,000 ถึง 2,400 บาท ใช้จ่ายซื้อสินค้า บริการกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการแน่นอนว่าบางคนอาจจะยังมีคำถามเกี่ยวกับการลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสว่าจะเริ่มกี่โมงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ร่วมได้ไหม ถ้าได้สิทธิ์แล้ว ต้องใช้ภายในกี่วันเราได้รวบรวมทุกข้อสงสัย และมาตอบคำถามทีละข้อให้ทุกคนได้เข้าใจกัน คำถาม โครงการคนละครึ่งพลัสคืออะไร คำตอบ เป็นโครงการตามนโยบายของรัฐบาล โดยภาครัฐจะร่วมจ่ายค่าสินค้าและบริการบางประเภท ให้แก่ประชาชนที่เข้าร่วมโครงการเพื่อลดรายจ่าย ให้ประชาชนมีกำลังจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น และสร้างรายได้แก่ร้านค้ารายย่อยนำไปสู่การกระตุ้น และฟื้นฟูเศรษฐกิจไทย คำถาม คุณสมบัติผู้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสสำหรับประชาชนมีอะไรบ้าง คำตอบ คุณสมบัติผู้มีสิทธิ์ร่วมคนละครึ่งพลัส เป็นผู้มีสัญชาติไทย มีอายุตั้งแต่ 16 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียน มีบัตรประจำตัวประชาชน ไม่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตามฐานข้อมูลของกระทรวงการคลังณวันที่ 1 ตุลาคม 2568 ไม่เป็นผู้ที่ถูกสสค.ระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืนในโครงการของรัฐได้แก่ 1. โครงการคนละครึ่ง 2. โครงการคนละครึ่งระยะที่ 2 3. โครงการคนละครึ่งระยะที่ 3 4. โครงการคนละครึ่งระยะที่ 4 5. โครงการคนละครึ่งระยะที่ 5 คำถาม สิทธิประโยชน์โครงการคนละครึ่งพลัสสำหรับประชาชนมีอะไรบ้าง คำตอบ ภาครัฐจ่าย 50% ไม่เกิน 200 บาทต่อคนต่อวัน โดยกำหนดวงเงินสิทธิ์ดังนี้ ประชาชนผู้ยื่นแบบแสดงรายการภาษี 2,400 บาทต่อคน ประชาชนผู้ไม่ยื่นแบบภาษี 2,000 บาทต่อคน ตลอดระยะเวลาใช้จ่ายในโครงการตั้งแต่ 29 ตุลาคม 68 ถึง 31 ธันวาคม 68 หมายเหตุ ประชาชนผู้ยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับผู้มีเงินได้กรณีทั่วไป พงด 90 แบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับผู้มีเงินได้จากการจ้างแรงงานตามมาตรา 41 แห่งประมวลรัษฎากรประเภทเดียว พงด 91 หรือแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับผู้ได้รับสิทธิลดอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา พงด 95 ของปีภาษี 2567 ตามฐานข้อมูลของกรมสรรพากรณวันที่ 30 มิถุนายน 2568 คำถาม ประชาชนกลุ่มใดบ้างที่สามารถลงทะเบียนรับสิทธิโครงการคนละครึ่งพลัสได้ คำตอบ ประชาชนที่เป็นไปตามคุณสมบัติที่กำหนด ประชาชนที่เคยรับสิทธิโครงการคนละครึ่งระยะที่ 5 ปี 2565 ต้องกดปุ่มยืนยันสิทธิผ่านช่องทางแอปเป๋าตัง ประชาชนที่ไม่เคยรับสิทธิโครงการคนละครึ่งระยะที่ 5 ปี 2565 ต้องลงทะเบียนและกดยืนยันสิทธิผ่านช่องทางแอปเป๋าตัง หมายเหตุการรับสิทธิโครงการคนละครึ่งพลัสเป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนด คำถาม ประชาชนสามารถลงทะเบียนรับสิทธิโครงการคนละครึ่งพลัสได้เมื่อไหร่ คำตอบ ตั้งแต่วันที่ 20-26 ตุลาคม 68 จนกว่าสิทธิ์จะครบ คำถาม การลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสมีกี่ช่องทาง คำตอบ ลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังกดผ่านแบนเนอร์ของโครงการคนละครึ่งพลัสเท่านั้น ตั้งแต่วันที่ 20-26 ตุลาคม 68 จนกว่าจะครบจำนวนสิทธิ์หรือครบวงเงินงบประมาณของโครงการ เวลา 6-22 นาฬิกาของทุกวัน คำถาม ช่วงเวลาที่ประชาชนสามารถลงทะเบียนรับสิทธิโครงการคนละครึ่งพลัสได้คือช่วงเวลาใด คำตอบ ตั้งแต่เวลา 6-22 นาฬิกาของทุกวันผ่านแอปเป๋าตัง คำถาม ก่อนลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสสำหรับประชาชนจะแจ้งผลผ่านทางช่องทางใดบ้าง คำตอบ กรณีประชาชนที่ไม่เคยได้รับสิทธิโครงการคนละครึ่งระยะที่ 5 ปี 2565 ต้องกดปุ่มยืนยันการรับสิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังโดยจะมีการแจ้งผลการลงทะเบียนผ่านแจ้งเตือนบนแอปเป๋าตังประมาณ 3 วันหลังจากลงทะเบียนรับสิทธิ์ คำถาม ประชาชนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสามารถลงทะเบียนได้หรือไม่ คำตอบ ประชาชนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะไม่สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้ คำถาม หลังจากลงทะเบียนแล้วประชาชนจะทราบผลภายหลังการลงทะเบียนรับสิทธิโครงการภายในกี่วัน คำตอบ ประชาชนที่เคยใช้สิทธิโครงการคนละครึ่งระยะที่ 5 ปี 2565 ลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังจะมีแจ้งเตือนบนแอปเป๋าตังทันที ประชาชนที่ไม่เคยใช้สิทธิโครงการคนละครึ่งระยะที่ 5 ปี 2565 ลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังจะได้รับ SMS และแจ้งเตือนบนแอปเป๋าตังภายใน 3 วัน คำถาม การใช้จ่ายโครงการคนละครึ่งพลัสสำหรับประชาชนต้องใช้จ่ายผ่านช่องทางใด คำตอบ ประชาชนต้องใช้จ่ายค่าสินค้าบริการตามเงื่อนไขของ